เพื่อนกินข้าวกับอะไรตอนเช้าคะ
กินข้าวมันไก่ค่ะ
เท่าไหร่เหรอคะ
สี่สิบบาทค่ะ
ซื้อที่ไหนเหรอคะ
โรงอาหารโรงเรียนสตรีราชินูทิศค่ะ
อร่อยหรือเปล่า
นิดนึงค่ะ
ทำไมต้องบอกว่านิดนึงอ่ะ
เพราะว่ามันให้น้อยเกินไปกินไม่อิ่มค่ะ มันต้องให้เยอะกว่านี้มันค่อยอร่อยเยอะๆค่ะ
ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะมากินข้าวที่โรงเรียนกันนะคะ เพราะว่าน่าจะไม่มีเวลากินที่บ้านกันนะคะ เดี๋ยวไปพบกับคนต่อไปเลยดีกว่านะคะ ผู้โชคดีคนต่อไปของเรานะคะ จะถามว่าคุณกินข้าวกับอะไรตอนเช้าเหรอคะ
เมื่อเช้ากินข้าวมันไก่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสามสิบห้าบาทอยู่ในโรงอาหารค่ะ
โรงอาหารอีกแล้วนะคะ ร้านเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยกับคนเมื่อกี้
ไม่แน่ใจค่ะอาจจะใช่
แล้วเป็นยังไงรสชาติ
ก็อร่อยดีค่ะ
อุ๊ยเมื่อกี้คนเมื่อกี้ตอบคนละอย่างนะคะ แสดงว่าคนนี้น่าจะชอบมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้โชคดีคนต่อไปของเรานะคะ อยากจะถามว่าตอนเช้ากินข้าวกับอะไรคะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ยี่สิบค่ะ
สามารถบอกพิกัดได้ไหมคะ
หน้าโรงเรียนค่ะ
อร่อยหรือเปล่า
อร่อยค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ผู้โชคดีคนต่อไปของเรานะคะ อยากจะถามว่าตอนเช้ากินข้าวกับอะไรเหรอคะ
ตอนเช้าไม่ได้กินข้าวค่ะ
อ๋อถ้าไม่ได้กินข้าวก็ โอเค เพื่อนไม่มีแรงนะคะทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ